ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเป็นของป้าคนเดียวหรือไงฮะ
จำรหัสไม่ได้นะจ๊ะ
เธออะควรมีมารยาทมากกว่านี้
คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ย
แต่ว่าทุกคนก็นั่งรอเหมือนกัน
เรารอยายป้าบ้านนอกคนนี้อยู่อะ
เขาทัศนคติไม่ค่อยจะดี
จ้องจะหาเรื่องให้ฉันโดนไล่ออกแน่
นี่ป้าคิดว่าตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยเป็นของป้าคนเดียวหรือไงฮะ
ป้าขอโทษนะหนู ป้าจำรหัส จำรหัสไม่ได้นะจ๊ะ
นี่ดา ก็เห็นอยู่ว่าเราต่อคิวกันอยู่ เธออะควรต่อคิวนะ ไม่ควรไปว่าเขาแบบนี้อะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะเห็นแก่ตัวปล่อยให้คนอื่นรอแบบนี้ได้ไงอ่ะถ้าจำรหัสไม่ได้ก็ให้คนอื่นก็กดก่อนสิ นี่เลยนะ
โอ๊ยโอ๊ย
เอาแกเนี่ยขึ้นไปเลยนะ
นี่ค่ะป้า ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะแม่หนู ที่ช่วยป้า
ไม่เป็นไรค่ะป้า เอ่อ หนูชื่อหลิวนะคะป้า
ป้าชื่อพรนะจ๊ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะแม่หนู
ฉันกดเงินเสร็จพอดีเลยนี่หลิวเวลาแกจะพูดจาอะไรเนี่ยหัดระวังปากซะบ้างนะแล้วจะสนใจทำไมเนี่ยพวกบ้านนอกแบบนี้เนี่ย
นี่ดา เธออะมีการศึกษาสูงก็จริงนะ แต่เธออะควรมีมารยาทมากกว่านี้
นี่แม่หนู ป้าอายุเยอะแล้ว ควรจะให้เกียรติและเคารพผู้สูงอายุอย่างป้าบ้าง อย่าหาว่าป้าสอนเลยนะ
นี่ป้าไม่ต้องมาสอนฉันหรอกนะถ้าป้าอยากให้คนอื่นเคารพแล้วก็นู่นกลับไปบ้านนอกนู่นคนอื่นเนี่ยน่าจะเคารพป้าอยู่นะ
ดา เธอรู้ไหม เธอกำลังทำให้คนอื่นมองว่า คนในเมืองอย่างเราเราอ่ะนิสัยเสีย และไม่มีมารยาท
น่ารำคาญร้อน
ป้าไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
แม่หนูจ๊ะ ป้าจะไปตรงนี้มันอยู่แถวไหนจ๊ะ
เอ่อ อ๋อ คุณป้าตรงไปข้างหน้าซ้ายมือเลยค่ะ ตึกอยู่ซ้ายมือเลย
ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
โอ๊ยร้อนก็ร้อน
คุณดา นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไมคุณถึงเพิ่งมา
โอ๊ยหัวหน้าฉันจะมาก่อนเวลาประชุมมันก็เรื่องของฉันไหมไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับหัวหน้าเลย
เอาล่ะครับทุกคน เตรียมประชุมได้ละ เสียเวลามามากพอละ
โอ๊ย คิดว่าตัวเองเป็นใครเนี่ยถึงต้องให้คนอื่นนั่งรอแบบนี้เสียมารยาทจริงๆเลยอะ
ที่คุณพูดมันก็ถูกนะครับ แต่ว่าเราทุกคนก็นั่งรอเหมือนกันนี่ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ พอดีมีธุระด่วน
ฉันก็ด้วยค่ะ
เออเดี๋ยวก่อนครับ ในฐานะที่ผมเป็นผู้จัดการ ผมไม่อนุญาตให้คุณออกไป ฮัลโหลครับ
ค่ะผู้จัดการ เดี๋ยวฉันจะรีบตามขึ้นไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ ค่ะ
โอ๊ย ป้าขอโทษนะแม่หนู พอดีป้าไม่ได้ใส่แว่นป้าเลยมองไม่เห็นนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ เพราะว่าแม่หนูก็เป็นเหมือนกัน
มาให้ป้าช่วย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
แม่หนู ป้ามาหาเพื่อนนะจ๊ะ ที่ชื่อชื่อพร้อมอะจ๊ะ
อืม ที่นี่เนี่ยมีคนชื่อพร้อมหลายคนนะคะ ป้าต้องบอกนามสกุลหนูก่อน หนูถึงจะตอบถูก
นามสกุลถ้าป้าจำไม่ผิดนะณณสุวรรณนะจ๊ะ
อ๋อ ต้องเป็นคนนั้นแน่เลย งั้นเดี๋ยวป้าตามหนูมานะคะ
จ้ะขอบใจนะจ๊ะแม่หนูมาให้ป้าได้ช่วยถือไม้กวาดเถอะนะลูก
อ๋อ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
มาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ
ขอบใจจ้ะ
คนนี้ล่ะครับทุกคนที่พวกเรากำลังรออยู่
เออป้าคะ หนูขอไม้กวาดคืนด้วยค่ะ
อย่าบอกนะคะ ว่าเรารอยายป้าบ้านนอกคนนี้อยู่อะ <laughs> มาพร้อมกับอุปกรณ์ไม้กวาด พร้อมที่จะทำความสะอาดเลยเหรอคะ
ป้าต้องขอโทษนะแม่หนู ที่ป้าเป็นคนบ้านนอก ป้าจะขอแนะนำตัวเอง สักหน่อยนะจ๊ะ
ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักคุณป้าคนนี้นะครับ เขาเป็นคนนำเข้าเมล็ดกาแฟให้บริษัทของเรา
ป้าต้องขอโทษด้วยนะ ที่ป้ามาจากบ้านนอก ดูแล้ว ตำแหน่งเนี้ยมันเหมือนไม่เหมาะสมกับป้าเลยนะ แต่ป้าจะขอนำประสบการณ์ เกี่ยวกับกาแฟที่ภูมิปัญญาหมู่บ้านป้ามี มาให้ทุกคนได้เข้าใจ และป้า ก็จะมาแก้สถานการณ์ทางการเงินและชื่อเสียงของบริษัทอีกด้วย
ยินดีต้อนรับครับ และผมก็หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือกับหุ้นส่วนคนใหม่ของผมนะ
ผู้หญิงคนนี้ ทำงานตำแหน่งอะไร
คนนี้แหละครับ
จ้ะ
ทำงานตำแหน่งรับออเดอร์กาแฟครับ
เธอช่วยเอาของของฉันไปไว้ที่โต๊ะให้ด้วยเดี๋ยวฉันจะออกไปดูงานต่อ รับไปสิ
ได้ค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนครับ ตอนนี้วิศวกรที่ทำงานให้เราอยู่กำลังโกงแล้วครับ แล้วก็มีดา ที่คอยช่วยเหลือพวกมันอยู่
ดาเนี่ย ดูแล้วทัศนคติเขาไม่ค่อยดีเลยเนาะ ไม่เป็นไร ไว้เราค่อยมาประเมินผลเขาอีกทีนึง แต่ตอนเนี้ยเรารีบไปกันก่อนเถอะนะ
ครับ
จ้ะ
เชิญครับ
ฉันว่าล่ะ พวกมันเนี่ยจ้องจะหาเรื่องให้ฉันโดนไล่ออกแน่
อ้าวดา ทำไมวันนี้เธอมาจัดเตรียมห้องประชุมเอง
เดี๋ยวก็หาว่าฉันเนี่ยไม่ทำงานอีกไงล่ะคะ <laughs> ว่าแต่ป้าเถอะทำไมถึงใส่เสื้อผ้าแบบเนี้ยไม่อายคนอื่นเขาเหรอ
ทำไมฉันต้องอายด้วย นี่มันเป็นชุดประจำหมู่บ้านของฉัน ฉันไม่ได้หลอกตัวเองนี่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพงษ์เชิญนั่งตามสบายนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คือว่าวันนี้ ฉันนำเสนอแผนการเพิ่มยอดขายของบริษัทเรา ฉันได้เตรียมโปรเจกต์ไว้ให้คุณพงษ์ดูแล้วนะคะ โปรเจกต์เนี่ยจะเพิ่มกำไรให้กับบริษัทของเราอย่างมากเลยนะคะคุณพงษ์คุณพงษ์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะความคิด
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนครับ คือผมไม่ไหวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
คุณพงษ์คะคุณพงษ์เราเลื่อนการประชุมไปก่อนไหมคะคุณพงษ์คุณพงษ์
เออผมก็ปวดท้องเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารหรือว่าเพราะน้ำกันแน่ งั้นผมขอตัวกันนะครับ
ทำไงดีเนี่ย โอกาสอยู่ต่อหน้าเราแท้ๆเลย อ๋อโอ๊ย
เอาแล้วทุกคนมากันครบแล้วใช่ไหม
ตอนเนี้ย บริษัทของเรา อยู่ในขั้นวิกฤตเลยนะ ไม่มีเงินเลยแถมยังติดลบ ไม่รู้จะมีเงินจ่ายค่าจ้างหรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้ครับ แล้วนักลงทุนคนนั้นล่ะครับ
ก็เมื่อสองวันก่อนนะ ไม่รู้อ่ะใครแกล้งเรา ใส่อะไรลงไปในเครื่องดื่มก็ไม่รู้ ทำให้ป้า ปิดการเจรจาไม่ได้
หัวหน้าคะใครกันคะที่กล้าทำแบบนั้นน่ะ
แกรู้ปะฉันไม่รู้ แม่บ้าน รู้หรือเปล่า ไม่ทราบค่ะ
พอ พอได้แล้ว ฟังป้าพรเขาพูดต่อ
แต่เรายังมีโอกาสอีกนะ ป้าพรน่ะ ได้ส่งเอกสารไปให้เขา แล้วก็เป็นที่น่ายินดี ที่เขาตอบตกลงมา และเซ็นสัญญามากับเราเรียบร้อยแล้วด้วย
เยี่ยมเลยค่ะ
เอาละครับทุกคน เรามาดื่มฉลองให้กับความสำเร็จในครั้งนี้กันเถอะครับ
ฉันขอลาออกค่ะ
นั่งก่อนสิ ฉันจะไม่ไล่เธอออกหรอกนะ ถ้าเธอทำผิดแล้วยอมรับมัน
แล้วถ้าให้ฉันอยู่ต่อมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะคะ
ก็ป้าให้โอกาสเธอไง เปลี่ยนทัศนคติเสียใหม่ แล้วก็ทำในสิ่งที่เธอได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด เธอเป็นบุคลากรของบริษัทเรานะ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสฉันอีกครั้ง แล้วฉันก็ต้องขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ถ้าเธอรู้ว่าเธอทำผิด แล้วปรับปรุงแก้ไขตัวใหม่ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ
ฉันจะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็ขอโทษกับเรื่องที่ผ่านมาจริงๆค่ะ
จ้ะ เริ่มต้นใหม่นะ